นะครับปริมาณน้ำที่ออกไหลออกมานะครับนี่นะครับ ยอด ครับสวัสดีครับสวัสดีชาวแฟนเพจภูเขียวโซล่าเซลล์นะครับวันนี้มาติดตั้ง ระบบสูบน้ำ โซล่าเซลล์นะครับ เป็น mono half cell จำนวนสี่แผงนะครับวันนี้กำลังจะ ขุด หลุมฝังเสาโครงสร้างของเราตัวนี้นะครับ อ่า หลุมตัวนั้นเรียบร้อยแล้ว สองหลุมข้างสระเรียบร้อยแล้วมาตัวนี้ แน่นมาก เหนื่อยแล้ว จะเป็นปั๊มตัวนี้นะครับลงไป นะครับ อันเก่าเอาขึ้นมาครับ เป็นปั๊ม เอ ซี ดึงขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยเป็นบ่อ บาดาลนะครับ เป็นปั๊ม เอ ซี นะ เป็น control ปั๊มจะเป็นปั๊ม หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ กินกระแสอยู่ที่ สิบ แอมป์ เยอะพอสมควรใช้เจนปั่นนะครับไปมาไม่ถึง ครับใช้เจนปั่น ครับตั้งโครงสร้างตั้งแผงอะไรเสร็จเดี๋ยว สมมติหย่อนลงไปในบ่อแล้วลองมาดูกันอีกครั้งครับผม นี่เป็นสระนะ บรรยากาศดีมากครับ สุดยอด กำลังตั้งแผงนะครับนี่ครับ mono half cell นะครับ half cell mono สี่แผงแผงที่หนึ่งสองสามสี่นะ สี่แผงกำลังยึด ตัว C จับ หัวมุมตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็เราจะมายึด ไล่น็อตยึดหมดเลย เอาให้แน่นหนาที่สุดนะครับจากทางร้าน นะครับ ไม่งั้น ลมตรงนี้มันแรงนะครับเจ้าของที่บอกว่าลมตรงนี้มันแรงวันนี้มาอยู่ที่บ้านดอนนะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ บ้านดอนอันนี้จะเป็นภูชีนะครับ ติดเลยครับติดภู อากาศดีมาก นะครับ นี่นี่นี่ เหลือเหลือแต่ เอาตัวนี้มาติด แล้วก็เอาสมมติลงบ่อมาลองเทสน้ำกันดูนะครับ ช่างกำลังยิง ยึดนะครับ เอาไงช่าง
ยึดแผงยึดแผง
นี่ครับเป็น mono half cell สี่ร้อยยี่ครับ half cell สี่ร้อยยี่ max นะครับ maximum power นะครับ นี่ฮะเป็น half cell นะครับสวยงาม นะครับ นี่ครับ ของเดิมมาแล้ว
โอ้ได้เป็นโฮม
ต่อกันครับวันนี้กำลังเทสน้ำนะครับอันนี้ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับกำลังเทสน้ำอยู่ อ่ารอบอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ กระแสที่ เก้าจุดสาม นะ วัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย โวลต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก มาดูกระแสจริงที่แอมมิเตอร์วัดได้นะครับ อ่า เก้าแอมป์ เก้าแอมป์ถึงสิบแอมป์อ่า เก้าจุดแปด มาดูน้ำนะครับ มาดูน้ำที่ไหลนะครับ ดูน้ำที่ไหลอันนี้ลองแค่หย่อนลงไปแค่แปดนะครับดูว่ามันจะขาดไหม นะครับนี่ครับ ก็ออกสองนิ้วหย่อนลงไปแปดพันนะครับอันนี้ตัวเก่าเสมอตัวเก่านะครับ อันเก่าหย่อนลงไปสิบสองเลยครับ ลึกมาก นะครับจะเป็นปริมาณน้ำที่ออกนะครับวันนี้ อ่า จะเก็บรายละเอียดนะครับเทปูนนะครับ เดี๋ยวจะมีอ่า ยังไม่กี่ชั่วโมง สองสามต้นนี้ก็จะไปนะครับนี่ ไม่เหลือครับ นะ ส่งงานนะครับ เทปูน เรียบร้อยครับ นี่เป็นเวลาประมาณอ่า บ่ายสามกว่าๆนะครับ งานภูเขียวโซล่าเซลล์นะครับ เพิ่งเสร็จนะครับ ภูเขียวโซล่าเซลล์ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด สอง สาม เจ็ด แปด ศูนย์นะครับอันนี้ ต่อไปชาร์จแบตโทรศัพท์นู่นครับ อ่า ไปชาร์จแบตโทรศัพท์ อันนี้มีต้นกล้วยบังครับ ต้นกล้วยมาบังนี่ครับ ต้นกล้วยมาบังแผง หาพื้นที่ยากนิดนึงครับเพราะว่านู่น มีแต่ต้นกล้วยทั้งนั้นเลยครับ นี่ก็มะละกอ แนวออกแน่ นะครับ นี่ช่างของเราเทเทปูนเสร็จเรียบร้อย เก็บ สมมติตัวเก่า
ขยับออกมาว่าเดี๋ยว
นะครับ บรรยากาศสุดยอดครับ ครับส่งงานแล้วอ่า ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ ทีมงานช่าง ภูเขียวโซล่าเซลล์นะครับผม ครับวันนี้ก็ขอ ลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเราจะอะไร เก็บของเก็บอะไรเสร็จ เดี๋ยวก็กลับนะครับ ครับสวัสดีครับผม